กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบพรีวิว HUAWEI Nova สิบเอ็ด Pro และการตั้งค่าในการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ได้ HUAWEI Nova สิบเอ็ด Pro ไป ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยทำมาอย่างน่าสนใจมากๆเลยสำหรับผมนะครับ โดยปกติเนี่ยผมรีวิว Huawei เนี่ยอาจจะยืมบ้าง อาจจะได้รับการสปอนเซอร์บ้างนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้น่าสนใจเท่าที่ควรนะเพราะว่ามีติดเรื่องการใช้แอปอะไรที่ผมแบบยุ่งยากอ่ะเขาเรียกว่าอะไรผมเป็นคนจุกจิก ผมเป็นคนซีเรียสนะครับถ้าประสบการณ์การใช้งานอันไหนที่มันรู้สึกติดขัดเนาะแต่รุ่นนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมยอมเปิดใจแล้วผมคิดว่าผมจะสั่งซื้อรุ่นนี้เลยนะครับแต่รอดูโปรโมชั่นออกก่อนนะเพราะว่าราคาผมยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าราคาประมาณได้ สิบแปด สิบเก้า เค ประมาณนี้นะครับถ้าของแถมแบบ สี่ ห้าพัน ขึ้นไปนี่น่าสนมากๆนะครับโอเคกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยๆเลยนะ HUAWEI Nova สิบเอ็ด Pro เป็นประมาณนี้นะครับ App Gallery อะไรประมาณนี้นะครับเป็น แรม แปด Storage สองห้าหกนะครับเป็นสี green เนาะวางขายสีดำแล้วก็สี green นะครับจริงๆแล้ว Huawei เนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาออกมาเนี่ยคือผมทราบอยู่แล้วแหละว่ามันมีคุณภาพสูง แล้วเขาก็ใส่ของดีมาให้นะครับเพราะโรงงานเขาก็ดีแล้วก็ทันสมัยที่สุดด้วยเนาะของประเทศจีนนะครับแต่ทีนี้เราก็ยังติดข้อจำกัดบางอย่างอยู่นะครับเออแต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้กันนะครับอ่ะแกะออกมาเป็นอย่างนี้ครับรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นๆเลยที่พัฒนามาจากเดิมคือมี Kunlun Glass นะครับยัดเข้ามาให้ Kunlun Glass เนี่ยคือหัวเว่ยนี่คิดค้นพัฒนามาอย่างดีมากๆนะครับอันนี้ได้รับการ certify จากสถาบันสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ เอส จี เอส คือระดับ ห้า ดาวนะครับยิ่งใหญ่อลังการมโหฬารบรรทัยมโหรีมากนะครับแต่แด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 ่นะฮะมโหรีมากนะครับมีเคสมาให้นะครับที่ชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับตัวนี้เป็นหัวเว่ย Super Charge นะตัวไม่ใหญ่มากนะครับตัวนิดเดียวเองเดี๋ยวผมเทียบกับที่ชาร์จ Fuser แล้วกันผมใช้ประจำอยู่เนี่ย Fuser สี่สิบห้า วัตต์นะครับตัวแค่นี้เองเฮ้ยตัวเล็กนะครับร้อยวัตต์ไม่หนักด้วยนะครับแล้วก็ตัวเล็กสามารถพกได้ด้วยนะครับ step ก็ประมาณนี้นะครับการชาร์จนี่มานี้ห้าโวลต์ สอง เอ สิบโวลต์ สี่ เอ นะครับยี่สิบโวลต์ ห้า เอ Max หนึ่งร้อย วัตต์นะครับแล้วก็นี่หัวเว่ย Super Charge นะครับเขาบอกว่าชาร์จ ยี่สิบ นาทีเต็มนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยนะครับเร็วมากนะข้างในก็จะมีสายมาให้นะครับเป็นสีส้มๆอ่อนๆอย่างนี้ Type A to Type C นะครับอืมมีแค่นี้แล้วก็เคสเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูเป็นประมาณนี้นะครับ กล่องก็ประมาณนี้นะครับแพ็คมาดีนะจริงๆแล้วผมจับใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจับใช้อันนี้ดีกว่านะไม่ใส่เคสนะครับแต่เคสก็ให้แบบบางๆมานะไม่ได้แบบหนานะครับโห feeling เคสโคตรดีเอาง่ายๆนะถ้าเกิดคุณใช้ตัวท็อปหัวเว่ยนะครับเคสนี้ feeling เดียวกับตัวท็อปเลยนะครับ feeling เดียวกันเลยครับคือเครื่องบางจับดีมากนะครับเขาดีไซน์เป็น ทรี ดี Curve กระจก curve ทุกด้านเลยนะครับก็จะให้เรื่องความหรูหราแต่อย่างหนึ่งที่จะต้องพรากจากเราไปก็คือมุมมองในการเล่นเกมอะไรพวกนี้พวก stat ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับคือมันอาจจะแบบดูไม่ได้เต็มตาเนี่ยมันจะแบบต้องเอียงเครื่องนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้ด้านหลังเนี่ยเป็นลาย monogram ของหัวเว่ยเลยเขาเรียกว่า Nova Monogram Vegan Leather Design นะครับเป็นหนังสังเคราะห์เทียมนะครับที่ออกแบบมาได้แบบผิวนุ่มๆหนึบๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับสายชาร์จพวก iPhone ที่มันจะแบบมีความหนืดๆมันจะไม่หนืดนะครับมันจะเป็นหนังแบบเป็นหนังอะเออแล้วก็เป็นลาย monogram คำว่า Nova นะครับลายสวยดีนะครับ taste ดีมากเลยเครื่องนี้ด้านข้างนี่ก็จะเป็นแบบสีแบบเขียว เงาเงานะครับ แล้วก็เขาออกแบบมาประกบกันนะครับ เป็นแบบจอ curve นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย มันจะทำให้มิติในการดูเนี่ย มันจะดูว่ามันบางมากๆนะครับ คือมันหลอกตาเราว่ามันบางมากจริง มันก็บางใช้ได้แหละนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเขาก็จะตัดด้วยสีด้านแบบนี้นะครับนี่มีลำโพงคู่นะครับ ลำโพงของ Histen ของหัวเว่ยด้วย คือหัวเว่ยเนี่ย อาร์ แอนด์ ดี เองหลายอย่างนะครับ คือสร้าง branding เองมี Histen ของหัวเว่ยเนาะลำโพงที่เป็นเอกลักษณ์เสียงของหัวเว่ยหน้าจอที่เป็น Kunlun Glass นะครับ อันนี้ก็ทำเอง กล้องที่เป็น XMAGE นี่ก็ทำเองนะครับโอ้โหหัวเว่ยคุณสู้ชีวิตมากนี่คือผมยอมใจคุณเลยนะครับ สู้ชีวิตจริง ๆ เขามีสิทธิบัตรอะไรของเขาหลายอย่างนะครับ ที่เขาทำเองแล้วมันแบบเป็นคุณภาพฮาร์ดแวร์ที่สูงจริงๆนะฮะถ้าใครที่ใช้หัวเว่ยเนี่ยน่าจะรู้อยู่เลยว่าคุณภาพฮาร์ดแวร์ที่ใส่มาดีมากงานประกอบนี่แน่นเปี้ยอยู่แล้วฮะเพราะว่าเครื่องจักรที่เขาใช้เป็นเครื่องจักรที่compact แล้วก็ทันสมัยที่สุดในจีนด้วยนะครับณตอนนี้ติดฟิล์มมาครับโคตรเนียนครับแหมติดฟิล์มมันเนียนมากๆเลยนะครับตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับถาดใส่ซิมนะครับไม่สามารถเพิ่ม เอ็น เอ็ม card ได้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู ปึ๊บ จึ๊บนี่เฮ้ยอันนี้ เอ็น เอ็ม card หรือเปล่าหรือซิมสองครับเขาไม่ได้บอกนะครับอ่ะเดี๋ยวสเปคขึ้นมานะครับเขาไม่ได้เขียนบอกเนาะโอเคประมาณนี้นะครับปึ๊บผมก็จะไม่ได้ยืนยันจากทางหัวเว่ยนะครับเรื่องนี้โมดูลกล้องหลังครับจะเหมือนกับ Nova สิบ Pro นะครับรุ่นน้องเขาแต่ว่าผมว่ารุ่นนี้ดูแบบ unique ขึ้นมาแบบดีไซน์ที่ไม่ได้เหมือนใครเลยอะครับเจ๋งมากๆเลยอะเขาบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์รับอุณหภูมิสี สิบ ช่องสัญญาณนะครับไอตัวเหลืองๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีเลเซอร์โฟกัสนะเอาไว้โฟกัสในตอนแสงน้อยด้วยนะครับเลนส์หลักเลนส์ ultra wide นะครับ ultra wide นี่เป็นกล้อง macro ในนี่ด้วยนะครับคือถ่ายได้ระยะใกล้มากคือคุณถ่ายโหมด macro สลับได้เลยนะครับกล้องหลักเนี่ยเป็น อาร์ วาย วาย บี เนาะการเรียงพิกเซลแบบ อาร์ วาย วาย บี ห้าสิบ ล้านนะครับ เอ็กซ์ ดี Fusion Pro ด้วยนะครับก็คือให้แบบเทคโนโลยีตัวท็อปมาเลยนะครับ XMAGE ของเขาเนี่ยโอ้ตัวเดิมไม่มีนะครับตัวนี้ให้ XMAGE มาคือถ่ายมาคล้ายๆ พี หกสิบ Pro อ่ะแต่คุณได้ในราคาเกือบหารครึ่งนะครับสำหรับ Nova นะครับอาจจะไม่ได้แบบคุณภาพเทียบเท่าแต่ผมว่าถ้าเป็นโหมด Portrait เนี่ยโหดมากนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องมานะครับงานประกอบเลยประมาณนี้นะครับกล้องหน้าก็เป็นกล้องหน้าแบบคู่นะครับหกสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ กว้าง หนึ่งร้อย องศานะครับแล้วก็ แปด ล้านพิกเซลที่เป็นแบบ สอง เอ็กซ์ เอฟ สองจุดสอง นะครับก็คือถ่ายได้หมดทุกระยะเลยแล้วจากการที่ผมลองมาเนี่ยกล้องมันมีสีสันเหมือนเหมือนกันทุกเลนส์นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ Portrait ใช้ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือใช้เป็น Ultra Wide นะครับอ่ะเดี๋ยวกด Start เข้าไปก่อนนะครับจอดีมากๆเลยนะครับการทุ่งการ touch อะไรพวกนี้นะครับการรับสัญญาณไม่ต้องห่วงครับแรงมากๆนะครับ นี่ Wi-Fi หก นะครับ เป็นการสแกนนิ้วมือบนจอด้วย อ่ะเข้ามาหน้าหลักแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเซต wallpaper ก่อนนะครับ Finish นะครับโอเคเนี่ยพอเข้ามาหน้านี้เขาจะให้โหลดเลยนะครับมี YouTube นี่มีพวกนี้โหลดได้หมดเลยนะครับอ่ะฉะนั้นเหมือนกับเขาติดตั้งมาให้หรือเปล่านะครับคุณไม่ต้องไปหาโหลดละไอ G วง G Box อะไรพวกนี้นะครับนี่เข้ามาก็ใช้ได้เลยนะครับก็อาจจะมีกวนตาบ้างนะครับที่เป็นกล้องหน้าคู่แต่คือจุดเด่นมันคือการถ่ายแบบ ultra wide มากๆนะที่เป็นกล้องหน้าคู่นะครับแล้วก็ถ่าย portrait ได้ด้วยนะโหดมากเลยวิดีโอ โฟร์ เค ด้วยกล้องหน้า เอาเป็นว่าผมว่ากับการเสียพื้นที่ไปผมว่าได้มาคุ้มอ่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันอาจจะขัดตาครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือกล้องหน้า ultra wide นะ แล้วก็กล้องหน้าที่เป็น portrait ด้วยนะครับ คือมันเหมือนเอากล้องหลังมาถ่ายเลย ไอ้เลนส์ ultra wide มันอะ เอฟ สองจุดสี่ มันอะคือเจ๋งมากนะครับ คือให้กล้องหน้ามาโหดมากๆนะในราคาเท่านี้นะครับ แล้วก็ได้ซอฟต์แวร์รุ่นพี่มาเต็มที่เต็มเปี่ยมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมรอให้มันโหลดสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขิงสเปคนิดนึงนะครับ เรื่องหน้าจอเนี่ยคือคุณเอาไปเลยคะแนนเต็มนะครับ Kunlun Glass เนี่ยหัวเว่ยได้ทดลองทดสอบนะครับ แล้วก็เคลมกับหน้าจอ generation ก่อนๆ มันแข็งแรงถึง สิบ เท่า คือในหลาย ๆ สื่อเนี่ยเอาลูกวอลนัทมาทุบ เอานู่นเอานี่มาทุบเนี่ยแข็งแรงมากนะครับหัวเว่ยเนี่ยได้วิเคราะห์โครงสร้างทางเคมีกระจกหน้าจอทั่วไปมีความหนาแน่นราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครเมตรครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงโดยการเพิ่มชั้นความหนาของกระจก แต่ว่าพอมันเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในด้านความทนทานต่อแรงกระแทกเนาะหัวเว่ยก็เลยคิดค้นหน้าจอที่แตกยาก โดยคิดมาจากสถาปัตยกรรมของคอนกรีตเนาะนำนาโนคริสตัลมาเป็นโครงสร้างของหน้าจอกระจกคุนหลุนการ์ดคือที่เขาตั้งคุนหลุนการ์ดเนี่ยเพราะว่าชื่อว่าคุนหลุนเนี่ยเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในเอเชียนะครับ เป็นจุดกำเนิดของนิทาน เป็นจุดกำเนิดของเทพต่างๆนานาที่เขาเล่าเล่ามาตั้งแต่อดีตกาลอ่ะ มันก็เลยเป็นชื่อเออคุนหลุนการ์ดอะไรเงี้ย คือเขาจะแสดงถึงจิตวิญญาณของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ความภาคภูมิใจต่างๆ นานาของเขานั่นแหละ คุนหลุนการ์ดมีความทนทานสูงเพราะได้ผ่านกระบวนการความร้อนแบบ nano crystal growth เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ส่วนประกอบ หนึ่งศูนย์แปด microcrystalline นะครับ และผ่านกระบวนการหลอมด้วยความร้อนสูง หนึ่งพันหกร้อย องศาทำให้มันสามารถทนต่อแรงกระแทกและแตกร้าวได้ดีกว่ากระจกหน้าจอทั่วไปถึง สิบ เท่า อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าราคาที่สูงขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วเนี่ยก็เพราะ cost ของคุนหลุนการ์ดคือขนาดตัวกลางเนี่ยพยายามยัดคุณภาพฮาร์ดแวร์มาให้แบบสุดจริงๆนะครับ อาจจะมีบางด้านคุณภาพเซ็นเซอร์ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ accelerometer หรือ gyroscope พวกนี้ให้มาดีมากเลย หน้าจอก็ใหญ่มากด้วยนะ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็น Curved Display โอ แอล อี ดี Flawless ก็คือมันจะบางมากๆนะครับ ก็ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี YouTube อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ กดไป ให้มันเข้าถึงไฟล์พวกนี้นะครับ มันก็จะเข้าถึงพวกนี้นี่เข้ามาละ ก็เล่นได้ปกตินะครับ อ่ะ กลับมาหน้าจอครับ หน้าจอของเขาเนี่ยรองรับความละเอียดสูงถึง สองพันหกร้อยห้าสิบสองคูณหนึ่งพันสองร้อย นะครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้า พี พี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะ refresh rate แล้วก็รองรับ High Dynamic Range ก็คือ เอช ดี อาร์ ด้วย แล้วก็ขอบเขตสีเป็น พี สาม Color นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็คือเวลาคุณใช้งานมันก็จะไม่ปวดตานะครับ ไม่ว่าคุณจะหลีแสงไปแค่ไหนก็จะไม่ปวด ทีนี้เราจะให้ดูการตั้งค่าหน้าจอครับ คุณเข้ามาการตั้งค่าหน้าจอ display นะครับ เขาจะมีการตั้งค่าสีได้ในปกติแล้วเนาะ เรา normal แล้วกันนะครับ มันก็จะโทน warm ๆมาหน่อยนะครับ เป็นสีขอบเขตที่แบบผมชอบที่สุดละ แล้วก็ Screen Resolution ปรับได้นะครับ เอาเป็น High หรือเป็นแบบ Smart Resolution นะครับ มันก็จะคำนวณ ส่วนเป็น Low ก็จะประหยัดพลังงานไปเลยนะครับ เป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี plus plus นี่ก็คือน่าจะละเอียดมากนะอ่ะเดี๋ยวผมปรับเป็น Low นะ นี่ Low นะ ผมให้คุณดู Low โอ้โห คือจริงๆนะ ต่อให้ปรับ low เนี่ยแม่งก็ยังคมอยู่ดีอ่ะ หน้าจอมันโหดอ่ะ เดี๋ยวผมปรับเป็น low ใหม่นะฮะ ก็ยังคมอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยว screen refresh rate เนี่ย โดยปกติมันจะปรับเป็น dynamic เนาะ ซึ่งพอมันรู้สึกว่ามันเข้าแอปที่มีตัวกลางหรือมันต้องใช้พลังงานเยอะ มันก็จะปรับให้ refresh rate ไม่เยอะใช่ไหม แต่ทีนี้เราอยากให้ refresh rate มันลื่นตลอดเราก็ปรับเป็น high เลยครับ ก็คือ run ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดนะครับ เพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีโหมดนะฮะ more display setting คุณเข้ามาครับ มันจะมีคำนี้คือ เอช ดี อาร์ image นะครับ คือเวลาเราโหลดภาพอะไรก็ตามที่เป็นแสดงแบบ เอช ดี อาร์ เนี่ย จอหัวเว่ยครับ มันจะแสดง เอช ดี อาร์ เลย แบบมันจะสว่างเลย ผมหาปรับอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ตอนผมเอาไปถ่ายรูปมาเนี่ย บางรูปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไร เอช ดี อาร์ มาเนาะ ที่เราโหลดอะไรมาเนี่ยเอ้ย แสงมันแบบบางทีมันนอนเล่นนอนอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย มันแสดงแบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็ปิดไปครับ นี่ผมแนะนำนะ มาปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ จบนะครับ ใช้งานแบบปกติละ แต่ถ้าจะดูรูปภาพ เอช ดี อาร์ ก็มาเปิดได้นะครับ นี่คือหน้าจอนะครับ ผมก็ setting แค่นี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายกว่าเดิมคือ เวลาผมเข้ามาเนี่ยผมลองมา search จากแอป Gallery เนี่ยผม search ทุกอย่างได้เลยหมดเนี่ยแอปธนาคารแอปอะไรมีนะเดี๋ยว skip ไปก่อนนะครับ เมื่อก่อนแอปมันมีให้โหลดน้อยเราต้องไปโหลดพวก store นอกอะออโรล่าไปโหลดอะไรต่างๆนานาครับ เยอะเลยอ่ะเนี่ย Facebook ก็ install ได้เลยครับ กดเลยครับ ก็จะ install ครับอ่ะเนี่ย Messenger ก็ install เข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือ install เข้าไปได้เลยอ่ะแอปทั่วไปผมลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูเนี่ยมันมีค่อนข้างครบถ้วนหมดนะครับ อย่างที่ผมรีวิวไปมันจะมีพวกแอปที่เป็นแอปเฉพาะหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็ไปโหลด เอ พี เค เอาก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเนี่ยพวกนี้อ่ะ Google Drive นี่ Google Drive เนี่ยมันก็ขึ้นมาให้โหลดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะครับอ่ะพิมพ์พิมพ์ว่า YouTube เนาะคือคุณสามารถเข้ามาโหลดในนี้ได้เลยนะครับ YouTube ใช่ไหมปึ๊บอ่ะเดี๋ยว Open แล้วกดอ่ะ YouTube Music Open อ๋อ อันนี้เขาก็จะบอกนะครับว่ามันเป็นแบบเว็บไซต์ให้เข้าไปเนี่ย แต่ว่าทีนี้เราจะเป็นแอปแล้วก็โหลดจากตรงนี้นะครับ มันจะมีแหล่งบอกใช่ไหมเนี่ยมันจะมีแหล่งบอกเป็น APK Pure แต่จริงๆไม่ต้องไปสนใจครับ กดไปเลยเพราะว่ามันสแกนมาให้แล้ว มันก็จะส่งลิงก์ไป APK Pure ครับ คุณก็กดดาวน์โหลดไปได้นะครับ อ่ะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ มันก็ทำดาวน์โหลดข้างล่างนี่นะครับปึ๊บเนี่ย โอเค มันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เช็คแอป from external source นะครับ อ่ะ กดไป โอเค กด install ไปครับ เปิดครับ ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้เข้าไปล็อกอินก่อนเนาะ อันนี้เข้าไปล็อกอินกันนะครับ ทีนี้เราจะมาโหลด Google Map โอเค search ในนี้ก็เจอเลยนะครับ ก็ install ไปครับปึ๊บ อ่ะ Google Earth โหลดไป มันจะบอกว่า run Google Map in Gbox นะครับ โหลดไปได้ อ่ะ Google News โหลดไป ใช้ Google ได้ Google Slide อ่ะ แล้วผมก็จะใช้ Google Keep นะครับ อ่ะ Google Keep โหลดได้นะครับ แล้วที่ Open เนี่ย มันจะเป็นเว็บนะครับ เปิดเป็นเว็บ ทีนี้ Google Drive ก็มีอ่ะ Google Drive Intel install ไปนะครับ Google Photo อ่ะ Google Keep ไม่มีนะครับ ต้องไปโหลด เอ พี เค Pure นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราโหลดมานะครับอ่ะใช้ได้ไหมกดเข้าไป นี่ก็ให้ล็อกอินนะครับ เนี่ยแต่มันก็ยังมีโฆษณาอยู่เนาะแต่ต้องเข้าใจเขาแหละนะครับ คือเขาจะต้องทำการโฆษณาให้อะครับ มันอาจจะแบบไม่ชอบบ้างนิดนึงนะครับ อ่ะ Google Chrome ก็มี install ได้นะครับ install ไป จริงๆ แล้วเซิร์ฟเวอร์พวกเขาให้ดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมว่าเขาพัฒนามาจากปีก่อนๆเยอะนะ คือมันโหลดได้เร็วอะปีก่อนเวลาบางทีผมโหลด Aurora Store หรือ Store อื่นๆมาเพื่อแบบให้หัวเว่ยมันใช้งานได้ บางทีมันโหลดช้า มันโหลดกว่าจะไปนะครับ แล้วก็การอัปเดตเนี่ยมันไม่ได้ดีนะครับ อันนี้ถือว่าแก้ปัญหามาได้เยอะนะครับอ่ะธนาคาร เอส ซี บี โหลดไปครับ True Money Wallet โหลดไปครับอ่ะ Twitter โหลดไปครับ Twitter เล่นได้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆ เห็นไหมมันจะเป็นตัว G กลมๆ นี่คือน่าจะแบบรันผ่าน Gbox นะครับอ่ะ Telegram โหลดไป AppView โหลดไป Line Man โหลด Lotus โหลดนะครับ พวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วใช้ได้ Spotify นะครับ ก็จะมีตัว G เล็กๆนะครับ โหลดไปอ่ะ เอ ไอ เอส โหลดไป วี เค โหลดไป โหลดไป ไปดูข่าวสารรัสเซียนะครับ วี เค อ่ะแอปไหนอีก สมมุติว่าผมจะ search เกม อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี อ่ะขึ้น กดครับ ก็จะลิงก์มา เอ พี เค Pure นะครับ ผมจะกด Fast Download with เอ พี เค Pure นะครับ กดดาวน์โหลดครับ อันนี้ผมจะลง เอ พี เค Pure นะครับ เพราะเมื่อกี้ผมกดผ่าน เอ พี เค Pure นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วคุณกด เอ พี เค Pure ก็ได้นะ เนี่ย ก็จะโหลดครับ เนี่ย เป็นแอป เอ พี เค Pure คือมี สอง แอปนี้ผมว่าพอนะ ตอนนี้เป็น เอ พี เค Pure ที่เมื่อกี้ลิงก์มาจาก App Gallery เนาะ มาละ ติ๊กเข้าไปครับ install ครับ ติดตั้ง เมื่อก่อนเนี่ยโหลดเกมยากมากนะครับ แล้วก็เล่นไม่ได้เนาะ เกมไหนที่มันลิงก์ Google ก็เล่นไม่ได้อะคุณก็มาโหลดเอาตอนนี้อ่ะ พับจี พับ จี install ไป พับ จี มีอยู่แล้ว เจ็ดร้อย เมกอะไรนั่นนี่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ นี่ YouTube ก็เข้าผ่านตัวกลางนะครับ Gbox คุณก็สามารถล็อกอินเข้าตรงนี้ได้นะครับ sign in เข้าตรงนี้บวก Account เข้าไปได้ปกตินะครับ นี่ก็จะมีแอป เอ พี เค Pure มา คุณก็ไป search ในนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆ คุณ search Huawei App Gal เนี่ยผมว่าน่าจะพอแล้วนะ Call of Duty สิ Call of Duty Mobile ขึ้นมาครับ ก็ผ่าน เอ พี เค Pure นะครับอ่ะการใช้แบบ Google Chrome นะครับ Google Photo ก็จะรันผ่าน Gbox เนาะ แอปที่ผมใช้ประจำก็จะมี YouTube เนาะตัวรันผ่าน Gbox นะครับ แล้วก็น่าจะประมาณแค่นี้อ่ะกับ Google Keep ผมก็อาจจะมาโหลดในนี้นะครับ หลายๆท่านไม่ได้ใช้นะครับ Google Keep อืมโหลดนะ จริงๆ ไม่น่าใช้ได้หรอกครับ ต้องไปโหลดใน Gbox นะครับ Google Keep ผมจะเข้ามาเป็น Google นะครับ อ่ะ install นะครับปึ๊บอื้อหือเอาเรื่องนะครับ โหลดเร็วอยู่นะ add เข้าไป อ่ะ มาละ Google Keep ผม นี่เห็นไหม ก็ sync Google ของผม เออ ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ย Google Keep มาแล้ว เวลาจดโน้ตนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัว G เล็กๆ เนี่ย เพราะว่ามันรันผ่าน Gbox นะครับ อ่า นี่ ก็มีแอปอะไรกันที่ใช้กัน น่าจะครบแล้วมั้งนะครับ YouTube อ่า Netflix ไหม Netflix อืม Netflix แอปแกลไม่มีนะครับ คุณต้องไปโหลดผ่าน เอ พี เค Pure นะครับ อ่า เนี่ย Netflix นะโหลดไป Netflix ก็มี สอง แอปที่ผมใช้นะครับ เอ พี เค Pure กับแอปแกลแต่เมื่อก่อนเนี่ย Petal Search แอปแกล Aurora Store แล้วก็โหลด Store อย่างอื่นมา สี่ห้า อันนะครับ โอ้โห ปวดหัวครับบางทีเวอร์ชั่นแอปไม่ตรงนะครับ เล่นเกมไม่ได้ แต่นี้หมดปัญหาคือโหลดผ่าน App Gallery โหลดเกมโหลดอะไร เล่น อาร์ โอ วี เข้าสบายเหมือนที่รีวิวไปนะฮะ สบายๆนะครับ อ่ะ Netflix ตรวจสอบ Security ครับเดี๋ยวเข้าไป อ่ะกดเข้ามาอ่ะเข้ามาแล้วครับปึ๊บเราจะดูแบบ เอช ดี อาร์ เลยนะครับนี่ Extraction นี่ต้องมาแล้ว เอช ดี อาร์ ดูไม่ได้นะครับ เอช ดี อาร์ แต่ว่าสีสวยแน่นอนนะฮะดูไม่ได้แบบ เอช ดี อาร์ นะครับภาคแรกก็ดูไม่ได้นะครับแต่มีแบบเสริมมิติลำโพงครับคุณลองไปดูเวอร์ชันนะครับ อ่ะ ดูได้แบบ แอล วัน เลยนะครับก็สบายๆครับเนี่ยแต่ความสามารถการดู เอช ดี อาร์ ไม่มีนะครับอ่าก็ แอล วัน นะครับแล้วโหลด Disney Plus ล่ะ มีนะเนี่ยเห็นไหม Disney Plus ขึ้นกดครับก็ผ่าน G-Box นะครับรันผ่าน G-Box ใช้ได้ปกตินะครับ Disney Plus แต่เมื่อก่อนเนี่ยตอนผมโหลด Disney Plus โอ้โหเดี๋ยวเด้งต้องโหลดหาเวอร์ชันหาวิธีครับยากทีนี้เข้า Disney Plus ก็ search แอปแอปแกลเลยนะครับ login เข้าโอเค Disney Plus เนี่ยบอกว่าไม่พร้อมให้บริการในพื้นที่ของคุณนะครับ Disney เนี่ยเดี๋ยวผมหาวิธีทำก่อนนะครับ Disney เข้าไม่ได้นะนอกจากคุณจะเข้าไปเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ Disney Plus อันนี้ผมเข้าเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็เข้ามาดูแบบ Desktop Site นะครับก็สามารถที่จะดู Disney Plus ได้อืมอวตารดูตอนนี้นะครับปึ๊บนี่ก็ดูได้นะครับ แต่เราก็จะทำการ add home screen ครับ นี่เป็น Disney Plus ดูหนังเรื่องอวตารได้นะครับก็ดูในเว็บได้ครับอาจจะไม่สะดวกสำหรับบางท่านนะครับแต่ท่านทำทีเดียวก็โอเคนะครับเป็น Disney Plus แล้วก็ทำเข้ามาหน้าจออย่างนี้นะครับนี่คือการใช้งานแอปต่างๆนะครับนอกนั้นการเล่นเกมหลักๆเนี่ยผมก็ search เจอนะครับ Ragnarok อ่ะ Ragnarok Original Global Install ไปก็มีมาให้โหลดนะครับ Gen X Gen Y อะไรก็มีนะครับ Genshin Genshin Impact ก็มีมาให้โหลดนะครับแล้วเขาก็จะลิงก์ไปเว็บที่สามารถที่จะโหลดได้นะครับโหลดโหลดไปให้หมด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แอปพลิเคชันซึ่งผมว่าเขาทำมาได้ดีกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคือรู้สึกแบบหงุดหงิดน้อยกว่าเดิมแบบเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าแอปทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะเออเข้ามาใช้งานได้แล้วก็ข้อพิจารณาเนาะมันเป็น สี่จี ไม่ใช่ ห้าจี เนี่ยคือข้อพิจารณาเลยบางท่านเนี่ยต้องการ ห้าจี speed แรงๆนะครับมันให้ speed ที่แรงระดับ ห้าจี ไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณต้องการการรับสัญญาณที่ดีมากๆจับสัญญาณดีมากๆเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์ได้เพราะผมเอาไปเล่นเกมมันเนี่ยโอ้โหแทบไม่มีอาการแบบ ping lag อ่ะคือผมเอาไปบ้านนอกเอาไปชุมพรเอาไปหลายๆที่มาเนี่ยเครื่องเนี้ยผมว่ามันเป็นเครื่องที่เล่นเกมดีมากอะแม้ chipset มันจะไม่ใช่แบบเน้นเกมมากก็ตามนะครับรุ่นนี้เน้นกล้องกับวัสดุอุปกรณ์อะไรที่ให้มาฮาร์ดแวร์ดีมากนะครับอืมเดี๋ยวเข้ากล้องให้ดูนี่กล้องหน้านะครับระบบ เอ โอ ไอ นะครับ Beauty Mode on ไปเลยครับนี่ Portrait แบบแบบใกล้ๆนะครับเนี่ยเลนส์ Portrait นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Ultra Wide ก็ได้นะ นี่ boost สีขึ้นมาครับ โอ้กล้องหน้าดีมากครับผมอ่ะโหมดกล้องหลังก็มีโหมด vlog นะครับเป็นโหมด dual ก็ได้แบบเนี้ยถ่ายแบบคู่นะครับหรือจะเป็นกล้องหลังอ่า กล้องหลังที่เป็นแบบ สอง เอ็กซ์ นะครับนี่เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ซูมเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นกล้องหน้า กล้องหน้าแบบแบบอย่างเงี้ยแบบซูมนะครับ กล้องหน้าแบบ สอง เอ็กซ์ อื้อหือ แล้วก็เป็นกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเล็กๆแบบนี้นะครับหรือเป็นกล้องหลังบวกกล้องหลังก็ได้นะครับแล้วก็เป็นกล้องหน้ากับกล้องหน้านะครับหน้าเล็กกับหน้าใหญ่นะครับโอ้โห มีเอฟเฟกต์ให้ด้วย showcase focus โชว์ที่ชาร์จครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่โหมด vlog นะครับ เขาบอกว่าให้ห่าง สิบสี่เซนติเมตรนะครับนี่ถึงจะโฟกัส โหโหมด showcase focus นะครับ โอ้มีมาให้นะครับ follow focus นะครับติดตามหน้าแต่ว่าใช้ได้กล้องหลังอ่ะเดี๋ยว follow focus ปึ๊บ แล้วก็โหมด portrait video ก็มีมาให้ เอ ไอ Color นะครับ เดี๋ยว เอ ไอ Color ผมถ่ายตัวผมเองนะ Ultra Wide ก็ได้ด้วยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ เอ ไอ Color นะครับ อ๋อ Ultra Wide นี่ Ultra Wide Portrait ดีไหมเนี่ย Portrait อืม Portrait Video ครับ เดี๋ยวไปลองมาให้กับคนนะครับ Portrait Video โหโหมดเยอะมากเลย showcase นี่ที่ชาร์จร้อยวัตต์ โหวิดีโอโหมดเยอะมากโหมด slow motion นะครับ ได้แบบ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สองร้อยสี่สิบ เฟรมเลยเหรอโห แปด เอ็กซ์ สองร้อยสี่สิบ เฟรม อือหือ slow จัดจัด สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับแต่เดี๋ยวดูว่าความละเอียดที่ได้คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ slow motion ดูกล้องหลังสิน่าจะได้เยอะนะครับกล้องหลังก็ได้แค่เลนส์หลังนะครับ slow motion มันจะมีจุดตรงกลางเนี่ยให้เราเล็งตรงกลางนะครับ กล้องหลังได้เท่าไหร่ กล้องหลังได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เหมือนกันนะครับ Motion Detect Off โหนี่มันเยอะไปนะครับเนี่ย speed ตั้งได้นะครับอ๋อมันจะสวิตช์ได้เนี่ยคูณสี่อันนี้ it not support it โฟร์ เค นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันจะสวิตช์เป็นความละเอียดต่ำอัตโนมัติถ้าเราปรับเยอะเนี่ยเห็นไหมแค่โฟแค่ slow สี่ เอ็กซ์ slow น้อยการโฟกัสก็ดีขึ้นนะครับ เออการโฟกัสดี อ่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ถ้าแบบเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ เออนี่จะเนียนนะครับ แล้วก็โฟกัสดี แต่ว่าถ้า แต่ถ้าเราปรับ slow ไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะโฟกัสไม่ดีนะโอ้วิดีโอจัดเต็ม portrait ก็ดีนะครับ หัวรูรับแสง ถ่ายที่ชาร์จนะ โอ้โห โคตรดีนะครับผมว่ากล้องแม่งโคตรดีอะรุ่นเนี้ย ดีมากเลยอะเสริมอีกนิดนึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ หลาย ๆ ท่านกังวลว่า สี่พันห้าร้อย มันจะเอาอยู่ไหม จริง ๆ แล้วถ้าใช้งานเต็มวันเนี่ยมันเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะมีแบบเหลือปริ่ม ๆ บ้าง คือต้องเข้าใจ แต่ว่าถ้าคุณเทียบแบต สี่พันห้าร้อย กับ ห้าพัน กับ rate ราคาประมาณสัก ห้าหกพัน ที่ใช้ชิปเซ็ตยังเป็น สิบสอง นาโนเมตร ผมบอกเลยว่าตัวนี้อึดกว่าแบต ห้าพัน ที่เป็นชิปเซ็ตที่แบบ สิบสอง นาโนเมตร หรือแบบนาโนเมตรที่แบบไม่ใช่แบบ ห้า หก อะไรพวกนี้นะครับ คือถ้ายังเป็น สิบ นาโนเมตรขึ้นมาเนี่ย ต่อให้ใส่แบต ห้าพัน ก็ยังอึดไม่สู้แบต สี่พันห้าร้อย ที่จัดการแบตดีๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เอาได้นะ มันก็อยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับที่ผมไปใช้มา ซึ่งก็ไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยแบตหมดเร็วอะไรนะครับ ชาร์จแบตเข้าก็เร็วด้วยนะครับ ใช้ Third Party ก็ได้อีก เพราะว่าเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งมันรองรับเทคโนโลยี Quick Charge อยู่แล้วนะครับ ใช้ของ Fuser ก็ได้เนี่ย Fuser รองรับถึง Quick Charge สี่ พัทเลยนะครับ หายากมาก ๆ นะ ที่หัวชาร์จจะรองรับ Quick Charge สี่ พัทในราคาเท่านี้นะครับ ผมมองว่า Fuser เนี่ยคุ้มสุดแล้วในหัวชาร์จราคาประมาณนี้นะครับ รองรับพวกเทคโนโลยีการชาร์จเยอะนะครับ คุณเอามาชาร์จเนี่ยก็ขึ้นเร็วนะครับ ชอบมากเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่รู้สึกแบบเปิดใจกับหัวเว่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ Nova สิบเอ็ด Pro สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ